EDS Keep Going.
มาแล้วนะ ทักทายคุณฟังกันด้วยนะคะในช่วงบ่ายโมงแบบนี้นะคะ อยู่กับเอมที่นี่เลย 98 EDS ช่วงเวลาของ EDS Keep Going นั่นเองนะคะ ก็สามารถขอเพลงเพราะพูดคุยกันได้ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย3โมงเลย วันนี้จัดให้ฟังนะก่อนหน้านี้มีแค่เท่านั้น Portrait ค่ะ featuring กับ Better Weather นะ เบื่อแล้วนะ หนูนาหนึ่งธิดา featuring กับอัตตานั่นเอง ส่วนตอนนี้มาถึงแล้วช่วงเวลาของ EDS Selected นั่นเองนะคะหยิบเพลงเพราะ 2 เพลงมาฝากกัน มีเพลง One จาก Singular นะ และต่อด้วยฉันก็ไม่รู้จากแบมแบมปะลองฟังกันนะคะในช่วงเวลาของ EDS Selected ต้องขอบคุณด้วยค่ะ พัดลมฮาตาริ ลมเย็นโดนใจ ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ เห็นว่าช่วงนี้จริงๆ ประเทศไทยของเราเนี่ยเข้าสู่หน้าฝนแล้ว แต่ก็ยังแอบงงๆนะคุณฟังเพราะว่าอากาศเนี่ยร้อนทุกวันเลย แล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนเอ็มบ้างหรือเปล่า กินไอติมทุกวันเลยช่วงนี้นะคะ ใครมีร้านไอศครีม หรือว่าร้านขนมที่มันเป็นแบบ low fat low carb low sugar น้ำตาลน้อยอะไรแบบเนี้ย ถ้ารู้ลองแชร์กันมาหน่อยนั่นเองนะคะ ส่วนตัวเนี่ยมีร้านไอติมที่ชื่นชอบอยู่หนึ่งร้าน ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆ ชื่อว่า Cure นั่นเองที่กินอยู่ทุกวันนะคะ ถ้าใคร follow IG ก็จะเห็นอยู่ คือเขาบอกว่าน้ำตาลเนี่ยเขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็แคลอรี่ต่ำถ้วยหนึ่งเนี่ยประมาณ 90 แคลอรี่ ซึ่งคุณฟังถ้าเรากินไอติมปกติทั่วไปที่มันแบบ creamy หน่อยๆนะ ก็จะประมาณ 250 ถึง 260 แคลอรี่นั่นเองนะ ก็เป็นทางเลือกละกันสำหรับคนที่ชอบกินไอติม แต่ว่าอาจจะไม่อยากได้ความอ้วนติดตามมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกินอย่างพอเหมาะ อันนี้ไม่ได้บอกคุณฟังบอกตัวเองด้วยนะ แต่ถ้าใครมีร้านไหนเพิ่มเติม สามารถแชร์เข้ามาได้นะ รวมถึงใน inbox ของ 98 EDS รวมถึงใน inbox ของ IG เอมสาธิดานะคะ ก็ส่งมาบอกกันได้ค่ะ โหต้องขอบคุณคุณผู้ฟังมากๆเลยนะคะ ไมค์ที่แล้วเอ็มทิ้งท้ายกันไปว่าถ้าใครมีเรื่องราวของไอศครีม low fat หรือว่าขนม low fat ให้ส่งมาบอก คุณโบค่ะ ทักมาใน direct message บอกว่ามีหนึ่งร้านอยากจะแนะนำก็คือ Holy Jolly นั่นเองนะขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวยังไงเอ็มจะลองเข้าไปดูแล้วก็ลองเข้าไปศึกษานะ แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งตามนั่นเองมาพูดถึงเพลงกันต่อดีกว่าในชั่วโมงนี้เรามาทิ้งท้ายกันด้วยเพลงที่ ฟังแล้วทิ่มแทงสำหรับใครที่เคยแอบรักเพื่อนสนิท นี่คือดูดีจาก Polycat ส่วนชั่วโมงหน้าใครอยากฟังเพลงไหนสามารถขอมาได้เช่นเคยค่ะ 98 EDS Inbox Facebook มาได้เลย มาอยู่กันต่อเลยค่ะ นี่คือชั่วโมงที่ 2 ที่นี่ 98 EDS ช่วงเวลาของ EDS Keep Going จัดให้ฟังแล้วสำหรับโลกยังไม่แตก Not the End of the World จากโมวสุนั่นเองนะคะ ศิลปินคนนี้น่าสนใจคุณผู้ฟังก่อนหน้านี้เขาปล่อยเพลง Melbourne มาให้เราได้ฟังกัน Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน เอ็มเชื่อว่าทุกคนก็ร้องตามกันได้เพลินๆนะคะเวลาไปเที่ยวทะเลก็หยิบเพลงนี้ไปเปิดชอบมากๆเลยวันนี้ก็ส่งมาให้ฟังอีกหนึ่งซิงเกิลนะสำหรับโลกยังไม่แตกนั่นเองและก่อนหน้านั้นเราก็มีหน่วงจาก Room 39 ค่ะมาต้นชั่วโมงนี้พูดถึงซีรีส์หน่อยละกันเอ็มเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็น่าจะติดซีรีส์เกาหลีกันนะคะก็เอ็มเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูชอบตามมากๆแต่ซีรีส์ไทยบ้านเราก็ไม่แพ้กันคุณผู้ฟังนี่คือแปลรักฉันด้วยใจเธอต้องพูดถึงหน่อยตอนนี้เขากลับมาในซีซั่นที่2นะคะแล้วก็แฟนคลับของ Billkin PP เนี่ยเขาก็ขอเพลงนี้มาเยอะมากๆเปิดหน่อยละกันค่ะชั่วโมงนี้รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วเพลงก็น่ารักซีรีส์ก็ดียังไงก็ฝากด้วยนะคะ Billkin แล้วก็ PP ค่ะ มาตอนนี้เรามาพูดถึงแอปพลิเคชันในโทรศัพท์หน่อยดีกว่าโอ้โหเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยคุณฟังนอกจากค่าโทรศัพท์แล้วยังจะมีค่า YouTube Premium อ่ะ Spotify Premium ใช่ไหม VIU ก็ต้องมาแน่นอนจากซีรีส์เกาหลี Netflix อันนี้ก็ต้องมีหรือว่าบางคนตอนนี้อาจจะมี VTV เพิ่มกับ iQIYI ก็ต้องลองคำนวณกันดูนะว่าเราไหวที่เดือนละเท่าไหร่นั่นเองนะแต่ตอนนี้เหมือนว่ากระเป๋าตังค์จะสั่นคุณฟังเพราะว่ามีแอปพลิเคชัน Disney Plus กำลังจะมาเขาจะรวบรวมทั้งซีรีส์หนัง Disney Marvel จะลงอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะก็ต้องรอติดตามให้ดีเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งเปิดตัวซีรีส์ใหม่ก็คือโลกิไปซึ่งโลกิก็เป็นตัวละครในตอที่หลายๆคนชื่นชอบหยิบมาค่ะมาทำเป็นตัวละครแยกดังนั้นอย่างที่เอ็มบอกไปคำนวณให้ดีก่อนหรือว่าหาคนแชร์หาเพื่อนหารได้นะคะเราจะได้ไม่แบกรับภาระตรงนี้เยอะมากเกินไปค่ะ พอได้ฟังเพลงยาวๆต่อเนื่องแบบนี้สิ่งหนึ่งที่คิดถึงนะคุณฟังก็คือคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นไปร้องเพลงบนคอนเสิร์ตหรือว่าไปเป็นคนดูขนาดคนเป็นคนดูเนาะเรายังสนุกมากๆเลยช่วงนี้ก็ต้องอดใจแล้วก็ผ่านพ้นโควิด -19 ไปให้ได้ก่อนนะคะแต่ว่า EDS ของเราค่ะมีโปรแกรมพิเศษชื่อว่า EDS Special นะคะเพลงเพราะทุกพศนั่นเองเราก็จะจัดนะคัดสรรความพิเศษเลือกเพลงเพราะจาก2ศิลปินคนโปรดมาให้ได้ฟังกันเปรียบเสมือนเป็นคอนเสิร์ตทิปเลยนะคุณฟังเต็มอิ่มกัน1ชั่วโมงค่ะทุกวันศุกร์นะคะ 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มติดตามให้ดีที่ 98 EDS ตอนนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ EDS Keep Going นะคะเดี๋ยวเรามา Keep Going กันต่อพรุ่งนี้บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงค่ะ
EDS Keep Going.
ทักทายกันซะหน่อยนะคะช่วงบ่ายโมงแบบนี้ถึงบ่าย 3จะอยู่กับเอมที่นี่ 98 EDS ค่ะ ช่วงเวลาของ EDS Keep Going วันนี้จัดให้ฟังเพลงเพราะอย่างต่อเนื่องไปต้นชั่วโมงค่ะ มีนางฟ้าจาก EDC featuring กับ Joey Boy นะ ส่วนตัวชอบเพลงนี้มากๆ แล้วก็ชอบความหมาย เพราะว่าถ้าเรามีแฟนเมื่อไหร่เนี่ยจะควงไปทุกที่เลยให้คนอิจฉานะ ก่อนหน้านั้นมีเพลงเพราะๆซึ้งๆนะคะ จากบีนไม่อยากเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า และก่อนหน้านั้นเธอคือลมหายใจจากจักชวินนั่นเอง วันนี้หยิบมาฝากกัน 3 อารมณ์เลยในต้นชั่วโมง คุณฟังอยากขอเพลงไหนฟังเพลงไหนเพิ่มเติม inbox มาเลยค่ะที่ Facebook ของเรา 98 EDS เดี๋ยวเอ็มจัดให้ฟังนะ นี่เลยในช่วงเวลาของ EDS Selected ค่ะ หยิบ 2 เพลงขวัญใจวัยรุ่นมาฝากกันนะคะ สายตายาว Sugar Eyes ร้องตามกันได้แน่นอน และอีกเพลงหนึ่งค่ะ พี่ๆตัดแว่นให้หน่อย นี่คือซิงเกิลจาก Serious Bacon นั่นเอง น้องสองคนนี้น่าสนใจมากคุณฟังเขาโด่งดังมาจากการทำคลิป cover ใน YouTube หยิบเพลงอะไรมา cover เนี่ยก็โอ้โห ได้วิวไปหลักแสนหลักล้านเลยนะคะ วันนี้มาเป็นศิลปินเต็มตัว มีเพลงฮิตหลายเพลงเลย นอกจากเพลงนี้ก็ยังมีปัญหาปรึกษาดาวอันนี้ก็มาแรงมากๆเลย เดี๋ยวมีโอกาสหยิบมาให้ฟังกันแน่นอนนะคะที่ 98 EDS ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ช่วงเวลาของ EDS Selected ค่ะ พัดลมฮาตาริ ลมเย็นโดนใจ ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ เปิดเรียกฝนกันซะหน่อย ตอนนี้อากาศร้อนร้อนคุณฟัง จะได้ฟังเลยนี่คือก่อนฤดูฝนจาก The Toys นะคะ เป็นเพลงที่ปล่อยช่วงปี 2017 แต่ว่ายังคงถูกขอเข้ามาเยอะมากๆ แล้วเอ็มก็พยายามร้องตามตั้งแต่ปีนั้นนะ 2017 ถึง 2021 ยังร้องตามไม่ได้เลย ไม่รู้ว่า The Toys เขาหายใจได้ยังไงนะ ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เก่งมากๆ แล้วก็ติดตามผลงานของเขานะคะตอนนี้ก็ท้ายชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวชั่วโมงหน้ามีเพลงเพราะมาฝากกันต่อเนื่องแน่นอน อย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่กับเอ็มก่อนค่ะ ที่นี่ 98 EDS ค่ะ อยู่กับเอ็มต่อในชั่วโมงที่ 2 เลยนะคะ เดี๋ยวเราอยู่กันถึงบ่าย 3 โมงสำหรับ EDS Keep Going นั่นเองนะ ต้นชั่วโมงคุณพลบอกว่าอยากฟังเพลงนี้ Move On ปราโมทวิเลปานะ เห็นบอกว่ามีความหลังใช่ไหมกับคนคนหนึ่งอ่ะจัดให้ฟังแล้วนะคะ เอ็มเชื่อว่าเราสามารถเจ็บได้นะคุณพล แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะดีขึ้น ให้เวลาตัวเองเสียใจแล้ว move on เดินหน้าออกมานะคะ ทุกความสัมพันธ์เอ็มว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ เราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแต่สุดท้ายแล้ว มันอาจจะดีไม่พอสำหรับเขา มาต่อกันสำหรับใครที่อยากฟังเพลงไหนขอมาได้นะคะ แล้วก็ใครที่ work from home ฟังเราได้ทุกช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ everydaystation.com นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android พิมพ์ง่ายๆเลย Everyday Station ค่ะ เพลงนี้เหมาะกับช่วงเวลานี้มากๆเลยกักตัวนั่นเองนะคะก็อิจฉาค่ะคนที่มีคนกักตัวอยู่ข้างๆนะคะนี่คือซิงเกิลจาก V Violet นะคะแล้วก็ใน MV เนี่ยมีเจมส์จิรายุเล่นด้วยรวมถึงเขามีท่าเต้นกักตัวแบบอยู่ที่บ้านน่ารักน่ารักด้วยใครที่มีแฟนกักตัวอยู่ก็อย่าลืมเต้นกันแล้วก็แชร์ได้นะเห็นว่าเป็น challenge ด้วยใน TikTok นั่นเองนะคะอ่ะต่อจากนี้เดี๋ยวมีเพลงมาฝากกันสบตาจากแอนเดรียนะคะแล้วก็ไม่พูดดีกว่าจากนินิวรออยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ท้ายชั่วโมงแล้วนะคุณฟังต้องขอบคุณที่ติดตามกันมานะตั้งแต่บ่ายโมงเลยจนถึงตอนนี้เกือบเกือบจะบ่ายสามแล้วนะคะทุกวันศุกร์แบบนี้ก่อนจะจากกันเอ็มจะขอหยิบเพลงจาก YouTube ของเอ็มนะมาเปิดให้คุณฟังได้ฟังกันวันนี้เลือกเพลงยุค 90 หนึ่งเพลงที่เอ็มชื่นชอบมากๆแล้วก็คุยกับหญิงว่าเราอยากนำเพลงนี้มา cover ใหม่นั่นก็คืออย่าเกลียดกันก็พอนะคะลองฟังกันดูค่ะเป็นเวอร์ชันของ เอม AF11 นะแล้วก็หญิง The Star 11 นั่นเอง Original คุ้นเคยกันดีค่ะของพี่ทาทายังวันนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามนะและเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรากลับมาเจอกันเวลาเดิมพฤหัสแล้วก็ศุกร์ที่นี่ 98 EDS ช่วงเวลาของ EDS Keep Going ค่ะ
รู้ว่าเธอไม่รัก ไม่มีใจให้ฉัน แต่เธอรู้ไหมหัวใจไม่มีเหตุผล แลกทุกอย่างเพื่อคำว่ารัก รักแล้วเจ็บก็ยอมก็ทน อยู่อย่างคน ที่รอให้เธอรัก รู้ว่าเธอหนักใจ รู้ว่าลำบากใจ ที่ยังเห็นฉันทุ่มเทใจให้เธออย่างนี้ ไม่มีทางที่จะรักฉัน ทุกถ้อยคำฉันเข้าใจดีแต่ในวันนี้ ยังทำใจไม่ได้เลย อย่าบอกฉัน ให้ตัดใจ อย่าผลักไสฉันให้ไกลเลยอย่าขอ ปล่อยให้ฉัน ได้เฝ้ารอ คนที่รักแค่ได้เฝ้ารอก็สุขใจ รักที่เธอไม่รัก ช่วยทำเป็นไม่รู้ ปล่อยให้ฉันได้รักเธออยู่เหมือนเดิมได้ไหม ไม่วิงวอนให้เธ สงสารอ้อนวอนให้เธอมีใจแค่อย่าใจร้าย อย่าเกลียดกันก็พอ อย่าบอกฉัน ให้ตัดใจ อย่าผลักไสฉันให้ไกลเลยอย่าขอ ปล่อยให้ฉันคนนี้คนเดียวได้เฝ้ารอ คนที่รักแค่ได้เฝ้ารอ ก็สุขใจ รู้ว่าเธอไม่รัก ไม่มีใจให้ฉัน แต่เธอรู้ไหมหัวใจไม่มีเหตุผล ไม่วิงวอนให้เธอสงสารอ้อนวอนให้เธอมีใจแค่อย่าใจร้าย อย่าเกลียดกันก็พอ ไม่วิงวอนให้เธอสงสาร อ้อนวอนให้เธอมีใจ แค่อย่าใจร้าย อย่าเกลียดกันก็พอ